วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ฆาตกรต่อเนื่อง โมฮาน คูมา นักล่าเจ้าสาวแห่งอินเดีย ณ รัฐเคราลา ภูมินา หญิงสาววัย สามสิบห้า ปี กำลังร่ำลาพ่อแม่เพื่อเดินทางไปเป็นเจ้าสาวของอนันดา ครูหนุ่มใหญ่จากรัฐทางใต้ ถึงแม้ว่าภูมินาจะไม่เคยรู้จักหัวนอนปลายเท้า หรืออุปนิสัยใจคอที่แท้จริงของเจ้าบ่าวผู้นี้มาก่อน แต่ด้วยท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยของชายหนุ่มก็ทำให้พ่อและแม่ของเธอเชื่อว่าอนันดาจะต้องเป็นสามีที่ดีของภูมินาได้อย่างแน่นอน และด้วยความปลาบปลื้มดีใจที่ลูกสาวจะได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักที ก่อนออกจากบ้านพ่อแม่จึงอวยชัยให้พรแก่เธอเสียยืดยาว แต่แล้วหลังจากการอำลาในวันนั้น ทั้งคู่ก็ไม่ได้รับรู้ข่าวคราวของบุตรสาวและสามีอีกเลย เช่นเดียวกันกับครอบครัวของเบบี้นายักจากเมืองพิราช ที่ข่าวคราวของบุตรสาวก็ได้หายไปทันที หลังจากที่เบบี้หญิงสาววัยเบญจเพสกับอนันดา เจ้าบ่าวที่เธอเพิ่งรู้จักกันเพียงแค่วันเดียวพากันมาบอกลา เพื่อเดินทางไปแต่งงานกันที่บ้านของฝ่ายชาย ระหว่างการเดินทางไม่มีใครรู้เลยว่าอนันดาเจ้าบ่าวที่มีท่าทางสุภาพเรียบร้อยและดูอ่อนโยน จะพาหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาไปเข้าพักในโรงแรมราคาถูก ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถประจำทาง เค เอส อาร์ ที ซี ก่อนที่จะลงมือข่มขืนเธออย่างโหดร้ายทารุณ หลังจากนั้นเขาก็ได้ให้เบบี้กินยาเข้าไปเม็ดหนึ่งก่อนที่จะหลบหนีไปพร้อมกับเงินทองและเครื่องประดับที่หญิงสาวได้นำติดตัวมาด้วย เขาปล่อยให้หญิงสาวนอนหายใจรวยรินด้วยฤทธิ์ของพิษไซยาไนด์ที่เธอได้กินเข้าไป ซึ่งกว่าที่พนักงานโรงแรมจะมาพบและนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล เจ้าสาวผู้เคราะห์ร้ายก็อาการโคม่าเกินกว่าที่จะเยียวยาได้แล้ว เจ้าสาวหมาดๆเสียชีวิตอยู่บนรถพยาบาล โดยไม่มีแม้โอกาสที่จะบอกชื่อฆาตกรผู้เหี้ยมโหดให้ใครได้รับรู้ และเป็นอีกครั้งที่เหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้ได้เกิดขึ้นกับอนิตาบาริมา สาวน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งหายตัวไปราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ หลังจากเดินทางไปพร้อมกับว่าที่เจ้าบ่าวเพื่อเข้าสู่พิธีวิวาห์ที่บ้านของฝ่ายชาย แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้แตกต่างไปจากครอบครัวของหญิงสาวคนอื่นๆที่ชะล่าใจและไม่รู้สึกแปลกใจเมื่อลูกสาวขาดการติดต่อหรือเงียบหายไปเพราะคิดว่าลูกสาวกำลังปรับตัวกับบทบาทของแม่ศรีเรือนจนทำให้ไม่มีเวลาแม้แต่จะโทรศัพท์กลับมาหาพ่อแม่ซึ่งทั้งหมดนั้นตรงข้ามกับครอบครัวของอนิตาเพราะเมื่อบุตรสาวขาดการติดต่อไปนานถึงสองสัปดาห์พ่อของเธอก็นึกสังหรณ์ใจและเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาว่าลูกสาวกับลูกเขยอาจจะถูกดักปล้นระหว่างการเดินทาง จึงตัดสินใจไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแห่งเมืองบันวาลตาลุก จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงคดีการฆาตกรรมครั้งใหญ่ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศอินเดีย เมื่อตำรวจได้รับการแจ้งความก็ลงมือสืบสวนด้วยการแกะรอยคลื่นโทรศัพท์ของอนิตาจนพบว่ามันถูกใช้เป็นครั้งสุดท้ายที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งห่างจากเมืองบังกะลอไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร เจ้าหน้าที่ออกติดตามตัวจนได้พบกับอนันดาแต่กลับไม่พบร่องรอยของอนิตาผู้เป็นภรรยาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามข้อพิรุธนี้ก็ทำให้อนันดาต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการหายตัวไปของหญิงสาวทันที อนันดาถูกสอบปากคำอย่างจริงจังหนักหน่วงและสุดท้ายเขาก็ต้องจำนนต่อหลักฐานจนต้องยอมสารภาพว่าเขาได้สังหารภรรยาไปแล้วและที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นคืออนันดาครูหนุ่มใหญ่ที่มีท่าทางสุภาพเรียบร้อยและเต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนกลับเป็นฆาตกรต่อเนื่องเจ้าของปริศนาการหายตัวไปของหญิงสาวมากถึงยี่สิบคน อนันดามีชื่อจริงว่าโมฮานคูมาวัยสี่สิบหกปีเป็นอดีตครูในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเมืองบันวาลตาลุก แต่ในปี สองพันสาม เขาก็ถูกไล่ออกจากงานเพราะบกพร่องในหน้าที่และไม่ตั้งใจสอนหนังสือทำให้โมฮานตกอับหมดหนทางทำมาหากินเขาจึงวางแผนหาเงินทางลัดด้วยการหลอกลวงหญิงสาวที่ต้องการจะมีครอบครัวโดยทำทีเข้าไปตีสนิทแล้วขอเธอแต่งงานจากนั้นก็ออกอุบายให้พวกเธอหอบเอาเครื่องประดับเท่าที่มีอยู่ติดตัวไปด้วย ก่อนที่จะจบพิธีสมรสในแบบของเขาอย่างสมบูรณ์ด้วยการฆ่าชิงทรัพย์เจ้าสาวผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้กลางทาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองมังกะลอแถลงต่อหน้านักข่าวถึงวิธีการของอนันดาหรือชื่อจริงของเขาก็คือโมฮานคูมาโดยบอกว่าผู้ต้องหารายนี้จะเลือกเหยื่ออย่างระมัดระวังโดยพุ่งเป้าไปที่หญิงสาวซึ่งมีบุคลิกเรียบร้อยไม่ค่อยมีเพื่อนและมีลักษณะท่าทางหัวอ่อนไม่ทันคน เมื่อเขาพบกับเหยื่อที่ต้องการก็จะรีบเข้าไปตีสนิทโดยแสร้งทำเป็นว่าทักคนผิดคิดว่าเธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จัก จากนั้นก็ใช้ความสุภาพอ่อนโยนอบอุ่นดูเป็นมิตรผสมกับความปากหวานตะล่อมถามถึงความเป็นอยู่ในครอบครัวของเธอ ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองมังกะลอยังได้เปิดเผยข้อมูลอีกว่าหากหญิงสาวมีญาติพี่น้องหลายคนหรือมีญาติเป็นผู้มีอิทธิพลโมฮานก็จะหลีกเลี่ยงและไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย แต่เขามักจะชื่นชอบและเลือกเหยื่อที่มาจากครอบครัวเล็กๆฐานะปานกลางเพื่อให้มั่นใจได้ว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีเส้นสายหรืออิทธิพลใดๆที่พอจะตามสืบหาตัวเขาได้ จนเมื่อโมฮานค้นพบเหยื่อเป้าหมายที่เหมาะสมกับแผนการฆาตกรรมแล้วเขาจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในการหลอกล่อเหยื่อให้ตายใจ เนื่องจากที่อินเดียฝ่ายหญิงจะต้องเป็นผู้ออกค่าสินสอดสำหรับการแต่งงานแต่โมฮานคูมากลับขอเหยื่อแต่งงานโดยบอกแก่ฝ่ายหญิงว่านอกจากความรักแล้วไม่จำเป็นต้องมีเงินค่าสินสอดใดๆให้แก่เขาทั้งสิ้น ทำให้มีเหยื่อเพียงไม่กี่รายเท่านั้นที่ปฏิเสธต่อข้อเสนอนี้ทั้งนี้ก็เพราะหญิงสาวส่วนใหญ่ที่เขาเลือกมาเป็นเหยื่อมีความต้องการที่จะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาอยู่แล้วจึงมักจะตกปากรับคำแทบจะในทันที จากนั้นในวันรุ่งขึ้นเขาจะชวนเหยื่อไปเข้าพิธีแต่งงานกันที่มัสยิด แล้วให้เธอไปบอกลาคนที่บ้านพร้อมกับเก็บเงินทองหรือทรัพย์สินมีค่าอื่นๆติดตัวมาด้วยซึ่งโดยมากก็จะเป็นพวกเครื่องประดับทองเงินและเครื่องเพชรที่พ่อแม่มอบให้แก่ลูกสาวเพื่อเป็นของขวัญในวันแต่งงาน โมฮานจะพาเจ้าสาวคนใหม่นั่งรถเมล์ไปลงที่เมืองใกล้ๆและพาเดินลัดเลาะไปจนถึงสถานที่เปลี่ยว ก่อนจะลงมือสังหารภรรยาผู้เคราะห์ร้ายตามที่ได้วางแผนเอาไว้ โดยก่อนจะทำการปลิดชีพเจ้าสาวเขาจะบอกให้ภรรยานำเครื่องเพชรและกระเป๋าสตางค์ที่ใส่บัตรประชาชนมาให้เขาเก็บไว้เพื่อความปลอดภัย จากนั้นจึงเริ่มลงมือข่มขืนเธออย่างโหดร้ายทารุณแล้วให้เหยื่อกินพิษไซยาไนด์โดยหลอกว่าเป็นยาคุมกำเนิด กลลวงโฉดชั่วของโมฮานทำให้หญิงสาวผู้มีความใฝ่ฝันว่าจะได้มีชีวิตคู่อย่างมีความสุขกลับต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาคนแล้วคนเล่า โดยไร้เบาะแสของตัวฆาตกร อีกทั้งเมื่อศพของหญิงสาวเหล่านั้นถูกพบในภายหลังตำรวจท้องที่ก็มักจะสรุปว่านี่เป็นคดีที่ปิดไม่ลงเพราะไม่รู้ว่าเหยื่อเป็นใครมาจากไหนเนื่องจากไม่มีเอกสารใดๆที่จะใช้ระบุตัวตนของเหยื่อได้ ในภายหลังโมฮานยังยอมรับสารภาพอีกว่านอกจากการลงมือข่มขืนและฆ่าอนิตาแล้วเขายังได้ทำการฆาตกรรมหญิงสาวอีกสิบแปดรายด้วยวิธีเดียวกันโดยบางช่วงก็จะลงมือติดติดกันหลายคดีและเว้นช่วงไปนานหลายเดือนจึงจะมองหารายใหม่ซึ่งรวมแล้วเขาลงมือก่อคดีเช่นนี้อยู่นานถึงห้าปีเต็ม ในบรรดาเจ้าสาวที่โมฮานลงมือข่มขืนและสังหารโหดมีสี่คนเป็นชาวเมืองโคดากูอีกสี่คนมาจากเมืองบันวาวตาลุกสองคนเป็นชาวเมืองซูเลียสามคนเป็นชาวเมืองพูเทอร์หนึ่งคนมาจากเมืองมุดบิดรี สองคนเป็นชาวเมืองเบลแทนกาดีหนึ่งคนมาจากเมืองมันกาเลอร์และที่เหลืออีกสองคนมาจากเมืองกาสรา โมฮานมักจะเลือกเหยื่อไม่ให้ซ้ำสถานที่กันเพื่อป้องกันคนจำหน้าได้ ผิดกับสถานีรถประจำทางที่เขาพาเจ้าสาวไปหยุดพัก ซึ่งโมฮานมักจะเลือกใช้สถานที่ที่เขาคุ้นเคย เช่น สถานีแมดิเกอรี สถานีเมืองบังกาลอ สถานีอุดุปี เพราะเขารู้จักทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี เขารู้ว่าจะลัดเลาะจากสถานีไปยังโรงแรมเล็กๆในละแวกนั้นได้อย่างไร โดยที่ไม่มีใครเห็น ในตอนนั้นชื่อของหญิงสาวเหยื่อที่ตายด้วยน้ำมือของโมฮานมีมากถึง สิบเก้า ราย ซึ่งจากประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานคลุกคลีและได้พบกับผู้ร้ายใจทมิฬมามาก ทำให้ตำรวจเชื่อว่ายังมีอะไรบางอย่างที่โมฮานไม่ยอมบอกออกมา แต่ไม่ว่าสิ่งที่เขาพยายามซ่อนเร้นจะเป็นอะไรก็ตาม เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่จึงไม่แปลกใจเมื่อมีชายสูงอายุคนหนึ่งมาเข้าแจ้งความหลังจากได้อ่านเรื่องราวของโมฮานจากหนังสือพิมพ์ ชายชราสงสัยว่าภูมินาลูกสาวของเขาซึ่งออกจากบ้านไปพร้อมลูกเขยได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน พ่อเฒ่าจึงหวั่นใจว่าภูมินาอาจจะตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศในขณะนั้นก็เป็นได้ และแล้วเมื่อตำรวจนำรูปของโมฮานออกมาให้ดู พ่อของภูมินาก็ยืนยันหนักแน่นว่าชายผู้นี้คือลูกเขยที่บุตรสาวพามาให้รู้จักกับที่บ้านนั่นเอง การปรากฏตัวของพ่อเฒ่าบีบให้ฆาตกรเลือดเย็นจำต้องสารภาพว่าเขาได้สังหารภูมินาไปแล้วที่เมืองบากาลอซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดของเธอไม่ไกลนัก เมื่อรวมคดีของภูมินาไปอีกคดีจำนวนเหยื่อฆาตกรรมจึงเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ราย และมันก็มากพอที่จะส่งโมฮานขึ้นสู่ลานประหารได้นับสิบครั้ง ยิ่งเมื่อสืบคดีย้อนไปไกลกว่านั้นหน่วยสืบสวนก็ยังพบอีกว่าเหยื่อรายแรกที่สังเวยชีวิตให้แก่ความอำมหิตของโมฮานเป็นหญิงสาวที่ชื่อรัตนา เธอเป็นเหยื่อรายแรกที่โมฮานพยายามล่อลวงให้แต่งงานด้วย แต่รัตนาปฏิเสธ โมฮานจึงบันดาลโทสะผลักเธอตกสะพานเนทราวาตีที่เมืองทามัสดาวจนจมน้ำตาย คดีของโมฮานถูกตัดสินตั้งแต่ยังไม่ขึ้นศาลว่าเขาคงหนีไม่พ้นโทษประหาร ซึ่งเมื่อความตายที่เคยหยิบยื่นให้คนอื่นได้ย้อนมาถึงตัวเขาเอง โมฮานก็ออกอาการตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่ทำให้โมฮานสติแตกมากที่สุดก็คือ การที่เขาจะต้องตระเวนไปตามเมืองต่างๆ เพื่อชี้จุดและทำแผนที่ที่เขาเคยลงมือสังหารเหยื่อแต่ละรายอย่างเหี้ยมโหด และยังต้องบรรยายถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมเหยื่อทุกรายให้ตำรวจฟังอย่างละเอียด ภาพการตายของหญิงสาวถึง ยี่สิบ ราย ย้อนกลับเข้ามาสู่มโนสำนึกของโมฮานอีกครั้ง มันช่างโหดร้ายทารุณในทุกฉากทุกตอน ความกดดันถาโถมเข้าใส่ตัวฆาตกรโหดจนสุดที่จะทน ในเช้าวันหนึ่ง เขาจึงพยายามฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอในห้องน้ำของโรงพัก แต่ชีวิตของเขายังไม่ถึงคาด ตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าห้องได้ยินเสียงผิดปกติขึ้น จึงเข้ามาช่วยยื้อชีวิตโฉดของเขาเอาไว้ได้ทัน แต่ถึงแม้ว่าโมฮานจะยังมีชีวิตอยู่ มันก็เป็นเพียงแค่การยืดเวลาให้เขาต้องจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ทรมานเท่านั้น ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองที่ทำให้เขาได้สัมผัสกับความทุกข์ทรมานจากการตายทั้งเป็นอยู่อีกนานนับเดือน เพื่อรอจนกว่าจะถึงวันประหารชีวิตจริงๆ